ครับวันนี้ก็ เป็นเช้าวันที่ 24 นะครับ ก็นี่ครับหน้าอู่ ครับ อู่ช่างเมานะครับนี่ ก็ว่าจะเติมน้ำยาแอร์135นะครับ นี่ก็อิซาเต้ นะฮะ เช้ามาก็เนี่ยครับเติมน้ำมันนะครับ
ฮะ ติดหน้าพี่อะ
การ ผมว่าวางท่อกับขุดบ่อผมว่าวางท่อดีกว่านะครับ วางท่อนี่รถได้พักนะครับ ขุดบ่อนี่จ้วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอานี่ ทำร้ายเครื่องยนต์มากครับ วางท่อเป็นงาน standby บ้างพักบ้างอะไรบ้างผมว่า ดีครับ นี่ครับทีมงานนะครับมีรถกันทุกคันนะครับดูนะครับ คนละคันละคันละคันนะครับ โอ้ทีมงานนี่ มีแต่รถ คนละคันละคัน เดี๋ยวจะเติมน้ำยาแอร์135นะครับ แล้วก็จะล้าง นี่ครับเดี๋ยว <coughs> เสร็จตรงนี้ เอารถท่อมาพอดีนะครับ โน่นครับ ก็เหลือพื้นที่อยู่ประมาณสัก 300 เมตรได้ครับตรงนี้ แล้วก็โดดครับไปต่อตรงนี้อีก ครับ งานที่พระราม 2นะครับ สวัสดี สวัสดี ก็ ครับเดซีน <coughs> ซีลเร่งแท็กนะครับ รั่วนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนสองข้างเร่งไม่ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวได้ มีเวลา จะจอด ถอดเปลี่ยน ซีลเปลี่ยนไม่ยากครับ